ครับอย่างคลิปข่าวก่อนนะครับที่ผมทำไปตอนที่ฮุนเซนมาเยี่ยมนักโทษชายทักษิณนะครับ ผมก็พูด ในเชิง ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า มา I love you กันแล้วก็มา เอ็ม โอ ยู กันหรือเปล่าคือมาเจรจาอะไรเกี่ยวกับการซื้อขายประเทศไทยหรือไม่ ซื้อขายแผ่นดินหรือไม่อะไรทำนองนี้นะครับ แน่นอนครับลูกค้า ก็ต้องมาเจรจากับพ่อค้านะครับลูกค้าซื้อแผ่นดินนะครับก็ต้องมาเจรจากับพ่อค้าขายแผ่นดิน ฮุนเซนนะครับไม่ไม่เจรจากับใครหรอกครับเพราะเขารู้ว่าคนนี้คือคนสำคัญคือพ่อค้าขายแผ่นดินที่เจรจากันได้ แล้วก็ยังอยู่ยังไม่ตายนะครับแล้วเรื่องมันคาอยู่ คิดหรือว่าฮุนเซนจะปล่อยเรื่องนี้ไป แบบไม่เอา ปล่อยให้มันเลยเลยไปไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วไม่มีทางหรอกครับ เรื่องมันคาคาอยู่ตรงนี้ฮุนเซนต้องเอาแน่นอน แล้วการมาเจอกับทักษิณเนี่ยอาจจะไม่พูดเรื่องนี้ก็ยากนะครับ แล้วก็เป็นการตอกย้ำให้ชัดเจนนะครับว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะมีอยู่คนเดียวนะครับ คือนักโทษชายทักษิณไม่ใช่ อุ๊งอิ๊งไม่ใช่ ท่านเศรษฐา เพราะฉะนั้นท่านเศรษฐาไม่ต้องกระฟัดกระเฟียดเวลาใครถามว่านายกประเทศไทยตอนนี้มีกี่คนนะครับ แล้วบางคนบอกว่านายกประเทศไทยมีอยู่สามคนแสดงว่าเศรษฐานั้นเสมอกับอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งเสมอกับ นักโทษชายทักษิณ แล้วนักโทษชายทักษิณก็เสมอกับเศรษฐาใช่ไหมครับไม่ใช่ครับนักโทษชายทักษิณยิ่งใหญ่สุดเหนือกว่าสุดครับ กลับมาเรื่องการเจรจาเรื่องที่ดินเกาะกงเกาะกูตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวจากแต่ก่อนที่ผมแค่ตั้งข้อสังเกตนะครับทำคลิปไว้ แล้วทำไมไม่ไปเจรจากันที่อื่นต้องรอมาเจรจามาพบปะกับทักษิณตอนที่ได้รับการพักโทษในประเทศไทย ทำไมแต่ก่อนไม่ไปเจรจากันละต่างประเทศอ่ะไม่มีตังตั๋วเครื่องบินบินไปหากันใช่ไหม ไม่ใช่ครับตอนนี้นักโทษชายทักษิณได้รับการพักโทษอยู่ในประเทศไทย ฮุนเซนมาในประเทศไทย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทรงมันคือครับทรงมันคือทรงมันใช่ ทรงคือเจ้าของประเทศ ทรงคือเจ้าของรัฐบาลไทย ทรงของนักโทษชายทักษิณตอนนี้นะครับ คือลักษณะของนักโทษโทษชายทักษิณตอนนี้มันเหมือนเจ้าของประเทศไทย ในความคิดของฮุนเซนนะผมคิดเช่นนั้น นะครับ ลักษณะตอนนี้ของนักโทษชายทักษิณก็คือเจ้าของรัฐบาลประเทศไทย ทักษิณคือรัฐบาลประเทศไทย ก็เลยมาเจรจากันตอนนี้นะครับผมว่า เพราะถ้าไปเจรจากันนอกประเทศไทยนะครับ ตอนนั้นนักโทษชายทักษิณยังเล่ร่อนพเนจรอยู่นะครับไปเจรจากันนอกประเทศมันก็ยังไม่เหมือนกันการเจรจาระหว่างประเทศ ยังไม่เหมือนการเจรจาแบบประเทศกับประเทศ เรื่องมันคาอยู่นะครับ ระหว่างฮุนเซนกับนักโทษชายทักษิณเรื่องการเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆกับกรณีดินแดนพิพาทอะไรเนี่ยซึ่งประเทศไทยประเทศไทยเราไม่อยากพิพาทด้วย เราคิดว่านั่นคือดินแดนของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทางเขมรเองก็ยังมีเอกสารอะไรยืนยันชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว แต่ฮุนเซนก็อย่างว่าจะโกงเอาอ่ะกูจะเอาแบบว่าเป็นของกูด้วยอ่ะ ก็ผลประโยชน์มันเยอะแยะมากมายอ่ะ แล้วลูกของตัวเองพูนมาเน็ตอะไรนั่นน่ะที่เป็น เอ่อเจ้าของรัฐบาลกัมพูชานั่นน่ะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานซึ่งในเกาะกูดเขาก็ว่าน่าจะบริเวณนั้นก็น่าจะมีพลังงพลังงานด้วยอ่ะ มันสำคัญขนาดนี้แล้วฮุนเซนจะเลิกไม่เจรจาอะไรกันนะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ฮุนเซนจะปล่อยทิ้งไปเฉยๆไม่ได้ ไม่ไม่ไม่แน่เลย ฮุนเซนต้องเอาแน่ครับ มันก็ต้องมาเจรจากับคนที่ เคยเซ็น เอ็ม โอ ยู กันก่อนในสมัยก่อนนะครับก็คือต้องมาเจรจากับนักโทษชายทักษิณ แต่คนไทยเราจะยอมไหมล่ะ จะนิ่งๆเงียบๆกันนี้ต่อไปไหม เราจะยอมให้คนที่เราไม่ได้มอบหมายให้บริหารประเทศเนี่ย มาขายชาติขายแผ่นดินให้ไหม คนคนนั้นมันเป็นเจ้าของประเทศหรือไง เราไม่ได้มอบหมายเราไม่ได้อนุญาตให้บริหารประเทศแล้วเขามีสิทธิ์มีอำนาจมาเจรจาที่จะขายชาติขายแผ่นดินให้ไหม ให้เขาขายชาติขายแผ่นดินได้ไหม หรือแม้แต่รัฐบาลหรือผู้ที่เราอนุญาตหรือมอบหมายให้บริหารแผ่นดินแต่ถ้าเกิดไปขายชาติขายที่ดินขายแผ่นดินไทยแล้วก็ เราจะยอมกันไหม ไอ้คนพวกนี้นะครับมันเข้าข่ายกบฏขายชาตินะครับ โทษมันต้องประหารชีวิตนะครับเนี่ย มันโทษหนักนะครับ แล้วม็อบอย่านึกว่าเล็กๆอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไปอีกไม่กี่วันกองทัพธรรมก็จะเสริมกำลังไปที่ม็อบ แล้วอาจจะมีทัพใหญ่ลงมาด้วย ก็จากแต่ก่อนเห็นไหมครับ จากม็อบเล็กๆ พอทักษิณได้รับการพักโทษม็อบใหญ่ขึ้น อย่างที่ผมว่าไหมครับ แล้วผมก็ว่าอีกถ้าเกิดมีเรื่องราวเกี่ยวอะไรกับการเสียชาติเสียแผ่นดินเกิดขึ้นมาแล้วก็ม็อบจะใหญ่ขึ้นไปอีกใหญ่มโหฬารเลยทีนี้ครับ สวัสดีครับ